ครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้ฟังเขาอ่านให้ฟังสักหน่อยหนึ่งนะครับ
พระคริสตธรรมคัมภีร์พระธรรมผู้วินิจฉัย ผู้วินิจฉัยบทที่หนึ่ง คนอิสราเอลไม่อาจยึดครองคานาอันได้ทั้งหมด อยู่มาเมื่อโยชูวาสิ้นชีวิตแล้ว คนอิสราเอลทูลถามพระยาเวห์ว่า ใครในพวกข้าพระองค์จะขึ้นไปสู้รบกับคนคานาอันก่อน พระยาเวห์ตรัสว่า ยูดาห์จะขึ้นไป นี่แน่ เราได้มอบแผ่นดินนั้นไว้ในมือเขาแล้ว ยูดาห์จึงพูดกับซิเมโอนพี่ของตนว่า จงขึ้นไปกับฉันในเขตแดนที่กำหนดให้ฉัน ให้เราสู้รบกับคนคานาอัน และฉันเองจะไปร่วมรบในเขตแดนที่กำหนดให้พี่ด้วย ซิเมโอนก็ไปกับเขา แล้วยูดาห์ก็ขึ้นไป และพระยาเวห์ทรงมอบคนคานาอัน และคนเปริสีไว้ในมือของพวกเขา และพวกเขาก็ประหารคนที่เมืองเบเชก หนึ่งหมื่นคน
ครับให้เรามาอธิษฐานกันก่อนนะ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยกันโดยใช้พระวจนะของพระองค์เราเจออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เราฟังพระคัมภีร์ไปแล้วนะ เดี๋ยวค่อยมีคำถามกันนะครับแต่ว่ามาเฉลยของเมื่อวานก่อนแม่มีคนตอบมาคนเดียวนะครับ เราเป็นรายการที่รีบเฉลยนะไม่รอนะครับเพราะว่าการเข้าเฝ้าพระเจ้าเนี่ยมันเป็นเรื่องวันต่อวันนะ ถ้าคุณมาช้าปุ๊บ มันเลยวันไปแล้วครับ ดังนั้นเรามาดู คุณ สรุปแล้วมีคุณสานิลักษ์คนเดียวนะที่ตอบมานะครับ คุณสานิลักษ์ตอบมาว่า ตอบมาว่าไงตอบมาว่าอายุยืนแพ้อะไรแพ้อายุนัก <laughs> ไม่ใช่นะครับ ขอบคุณพระเจ้าอายุยืนเป็นพระพรนะ ดังนั้น เราดูพระคัมภีร์เมื่อวานนี้ครับ พระคัมภีร์เมื่อวานนี้จำได้ไหม โยชูวา ถอยกลับไป เขาบอกอย่างนี้ครับว่า อายุยืน เดี๋ยวกันนะ พอเลยไปวันหนึ่งปุ๊บเห็นไหมหาไม่เจอละ เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ โยชูวาทำพันธสัญญาใช่ไหม ตึ๊ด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 อ๋อพอพอยมรณกรรมไงเขาบอกว่าอย่างนี้ โยชูวาอายุสิ้นชีวิตเมื่อร้อยสิบปีใช่ไหมฝังท่านไว้ในที่ดินมรดก ตึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้แล้วคนอิสราเอลได้ปฏิบัติพระยาเวห์ตลอดสมัยของโยชูวาและตลอดสมัยของพวกผู้ใหญ่ผู้มีอายุยืนกว่าโยชูวาครับดังนั้นอายุยืนก็แพ้คนที่มีอายุยืนกว่าไงครับ เห็นไหม เราถึงต้องพยายามที่จะคือเราไม่จำเป็นต้องเป็นคนอายุยืนกว่านะครับแต่ว่าเราอายุยืนก็ได้ร้อยสิบปีแต่มีคนอายุยืนกว่าอีกครับก็เลยร้อยสิบปีไปนะครับดังนั้นผมก็เลยถามว่าอายุยืนแพ้อะไรนะครับ เอาละครับวันนี้คำถามมาอยู่ตรงนี้ครับขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่ แล้วถ้ามันตอบไปมันจะเป็นยังไง ผมว่าพวกคุณน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ หรือพระคัมภีร์วันนี้ก็บอกเราอย่างนี้ครับว่า คือหัวข้อเรื่องนะพออ่านปุ๊บรู้รู้เลยนะครับ เพราะหัวข้อเรื่องเขาบอกงี้ว่า คนอิสราเอลไม่อาจยึดครองคานาอันได้ทั้งหมดแค่เห็นหัวข้อเป็นไงครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นวันนี้เรามาแค่นี้ก่อนแล้วกันครับเพราะว่ามันกำลังขึ้นต้นเป็นบ้องไม้ไผ่อยู่ขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่อยู่นะครับ นั้นเขาบอกว่าเมื่อโยชูวาสิ้นชีวิตแล้วนะครับ ข้อดีครับก็คือว่าอิสราเอลทูลถามพระเจ้าครับ เขาบอกว่าใครจะไปสู้รบก่อน ในพวกเราเนี่ยสิบสองคนสิบสองเผ่าเนี่ย ใครจะไปสู้รบก่อนพระเจ้าตอบครับ พระเจ้าตอบเห็นไหมครับเขาถามพระเจ้าพระเจ้าตอบ พระเจ้าให้ยูดาห์ขึ้นไปก่อน เอาจริงๆแล้วยูดาห์ไปเรารู้อยู่แล้วพระเจ้าก็จะมอบแผ่นดินนั้นไว้เรารู้อยู่แล้วพวกเขาก็จะยึดครองได้ทั้งหมดเรารู้อยู่แล้วว่าในที่สุดเมื่อพวกเขาเชื่อฟังเขาก็ได้รับตามพันธสัญญาครับแต่ว่ายูดาห์เอง ก็มีภาพนี้ให้เราเรียนรู้แล้วครับก็คือการสามัคคีกันเห็นไหมครับยูดาห์พูดกับซิเมโอนครับ พี่ของตนว่านะครับ ขึ้นไปกับฉัน สู้ และฉันก็จะไปขึ้นไปกับพี่ด้วยเป็นไงครับนี่เป็นระบบการสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ดังนั้นซิเมโอนก็ไปครับ และ ยูดาห์ก็ขึ้นไปและพระเจ้าก็มอบคนคานาอันไว้ในมือพวกเขาพวกเขาก็โอ้โหสู้ชนะเลยนะ สรุปแล้วครับเราเห็นหลายเรื่องในตอนนี้ครับว่า เมื่อเราทูลถามพระเจ้าพระเจ้าตอบเรา เมื่อเราจำเป็นต้องไป และเรา ขอสติปัญญาจากพระเจ้าครับเราใช้ความสามัคคีครับเราสามารถที่จะ ไปรบด้วยกันและเราก็ช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันครับ ทั้งสองฝ่ายทั้งสองเผ่าก็ได้รับชัยชนะด้วย เมื่อยูดาห์ให้พี่ช่วยยูดาห์ก็ช่วยพี่และในที่สุดเขาก็ได้รับชัยชนะครับ จึงเป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ว่า แม้ว่า กำลังขึ้นต้นมาดีนะครับ และเราก็เห็นพระพรพระองค์และเราควรจะเป็นอย่างนี้ครับ ขึ้นต้นมาให้ดีครับ ถามพระเจ้าก่อน สามัคคีกัน ร่วมใจกันร่วมมือกัน เมื่อเขาช่วยเราเราช่วยเขาเห็นงานของพระเจ้าสำเร็จครับ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันครับวันนี้เพราะว่าเดี๋ยว คุณก็รู้ว่าขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่แล้วต่อไปจะเป็นยังไง นั้นเราเรียนรู้ไปวันต่อวันและขอพระเจ้าทรงโปรดให้เราเห็นข้อดีในพระวจนะพระเจ้าวันนี้เราสอนอะไรเราทำสิ่งนั้นครับ แม้ว่าพรุ่งนี้ อาจจะมีอุปสรรค อาจจะมีเรื่องมาทำให้เราไขว้เขวได้ แต่ขอให้ยึดอยู่กับวันนี้ครับและรู้ว่าเมื่อพระเจ้าให้เราขึ้นต้นมา ขึ้นต้นให้ดีครับ แม้ว่าตอนจบเราไม่รู้จะเป็นยังไง แต่ว่าคนเขาพูดสุภาษิตกันแบบนี้นะเริ่มต้นดีไหมครับ ตอบมาครับแล้วก็ เรื่องนี้จะเป็นยังไง ตอนจบ มันขึ้นอยู่กับเรากับพระเจ้าครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งที่พระเจ้าเริ่มต้นและเราเห็นว่าเมื่อเรา ปรึกษาทูลถามพระองค์พระเจ้าทรงตอบเจ้าให้สติปัญญาและพระเจ้าให้เราเห็นความร่วมไม้ร่วมมือกัน เราจึงขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งเหล่านี้ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ชีวิตของการรับใช้ของเรา แล้วก็เกิดขึ้นกับผู้อื่นรอบๆข้างเราด้วยเราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับอย่าลืมตอบทุกคำถามนะสวัสดีครับ